นะครับเรายังคงอยู่ที่บรรยากาศของงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่อุทยานร้อยปี จุฬาลงกรณ์ซอย ห้า ที่เขตปทุมวันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าเขารวบรวมศิลปวัฒนธรรมจากภาคต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่ดีงามในเทศกาลสงกรานต์ที่เป็นไฮไลท์ที่ชาวต่างชาติก็จะมาเรียกว่าเยอะที่สุดก็ว่าได้นะครับ ติดตามเรื่องนี้กับคุณสัตคุณดำเกลี้ยงครับ คุณเฟิร์สเชิญครับ
ครับขอบคุณพี่แนนขอบคุณน้องพีทนะครับวันนี้บรรยากาศภาพรวมตลอดทั้งวันเรียกได้ว่าบรรยากาศได้รับความสนใจจากประชาชนนะครับบรรยากาศที่นี่ตอนเย็นประชาชนนักท่องเที่ยวมาเดินกันมากกว่ากลางวันนะครับเนื่องจากแดดร่มลมตกลมเย็นสบายด้วยไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะครับสิ่งสำคัญที่เห็นได้ตลอดสองวันที่ผ่านมาคือความประทับใจทั้งจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ได้สัมผัสความเป็นไทยจากงานนี้ครับ คุณผู้ชมครับภาพรวมบรรยากาศวันที่สองของการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์หรือสงกรานต์วิถีไทยบริเวณอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์ซอยห้าได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมประเพณีไทยครับภายในงานเน้นกิจกรรมสงกรานต์วิถีไทยนะครับและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีจากทั่วทุกภาคให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เห็นถึงเอกลักษณ์เห็นถึงจุดเด่นและเสน่ห์ความเป็นไทยในเทศกาลสงกรานต์ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกอย่างเช่นการจัดแสดงและสาธิตแกะตัวหนังตะลุงครับเป็นการจำลองย่อส่วนตัวละครจากหนังตะลุงซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องขับกลอนและสอดแทรกมุกตลกด้วยการเชิดตัวหนังผ่านแสงเงาบนจอผ้าใบครับ เช่นเดียวกับการจัดแสดงและสาธิตประดิษฐ์ว่าวพื้นบ้านจากภาคใต้นะครับคุณผู้ชมเช่นว่าววงเดือนว่าวควายซึ่งว่าวแต่ละชนิดแต่ละรูปแบบมีความแตกต่างกันไปตามภูมิภาคการประดิษฐ์ว่าวถือว่าเป็นงานศิลปะที่อาศัยทั้งภูมิปัญญาและความสามารถในเชิงศิลปะของช่างแต่ละคนด้วยครับ
ครับก็คือมาสาธิตให้ทุกคนใครต้องการหาความรู้ก็ได้หมดครับไม่ไม่มีกักไม่มีอะไรครับ หรืออยากให้จะจดให้ก็ได้ครับผมจะเอากลับไปทำวิธีทำแบบนี้นะแบบนี้นะก็ได้หมดเลยครับผม
เอกลักษณ์ว่าวทางภาคใต้จะแตกต่างจากภาคอื่นยังไงครับ
คือว่าวทางทางใต้จะเป็นว่าวมีเสียงมีเสียงมีการสายที่สวยงามนะครับสายที่สวยงามไม่ไม่เหมือนภาคอื่น คือเราจะเน้นความดุดันนะครับดุดันเช่นว่าควายครับจะเสียงดังมากกลางวัน คือก็จะมีการแข่งด้วยครับก็คือแข่งเรื่องความเสียงดัง วัดกันว่าใครดังกว่าวันดังกว่าสายสวยงามกว่า
คุณผู้ชมครับว่าวเป็นวิวัฒน์เป็นวัฒนธรรมการเล่นที่เกิดจากภูมิปัญญาพื้นบ้านมาหลายร้อยปีแล้วนะครับด้วยการนำไม้ไผ่มาประดิษฐ์เป็นของเล่นให้ลูกหลานได้เล่นกันในช่วงว่างเว้นจากการทำงาน หรือว่าว่างจากการเกี่ยวข้าวเสร็จระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปีครับ อย่างทางภาคใต้เนี่ยจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้จากทะเลพัดเข้าสู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่ ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้จึงเรียกลมนี้ว่าลมว่าวครับ ปัจจุบันบางจังหวัดมีประเพณีแข่งว่าวเป็นเทศกาลประจำปีด้วยนะครับ อย่างเช่นจังหวัดสตูล สุราษฎร์ธานี ซึ่งเกิดขึ้นจากการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานครับ พาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของพิธีกรรมประเพณีความเชื่อในท้องถิ่นกันบ้างนะครับ ภายในงานได้จัดจำลองบางส่วนของพิธีแห่นางดาน หนึ่งในเอกลักษณ์สงกรานต์ภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช พิธีแห่นางดานเป็นประเพณีและพิธีที่ปฏิบัติตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะครับคุณผู้ชมสืบทอดกันมาตั้งแต่มีชุมชนพราหมณ์เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราช หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนครับ และเป็นประเพณีที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่นครศรีธรรมราชครับ เพื่อบูชาเทพบริวารในคติพราหมณ์นะครับ นางดานหรือว่านางกระดานนั้นเป็นแผ่นไม้กระดานที่มีความกว้างหนึ่งศอก และสูงสี่ศอกนะครับ แกะสลักเป็นรูปเทพบริวารในคติความเชื่อของพราหมณ์ครับคุณผู้ชม แผ่นแรกก็คือรูปพระอาทิตย์และพระจันทร์ แผ่นที่สองรูปพระแม่ธรณี และแผ่นที่สามรูปพระแม่คงคานะครับ โดยทั้งสามแผ่นถูกนำไปร่วมในขบวนแห่ รอรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จมาเยี่ยมมนุษย์โลก เพื่อประสาทพรให้เกิดความสงบสุข ให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์และคุ้มครองมนุษย์โลกให้ปลอดภัยตามความเชื่อครับ ปัจจุบันประเพณีแห่นางดานกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีครับ งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มุ่งนำเสนอเอกลักษณ์และประเพณีสงกรานต์ที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่น จากทั่วทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับคุณผู้ชมรวมทั้งความเชื่อความศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาเป็นประเพณีที่ดีงามมาอย่างยาวนานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในงานนี้ก็คือกลิ่นอายของวัฒนธรรมความเป็นไทยล้วนๆนั่นเองครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้สอดคล้องกับการที่รัฐบาลนำเสนอสงกรานต์ในประเทศไทยเราเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกซึ่งทางยูเนสโกจะพิจารณาภายในเดือนธันวาคมปีนี้ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่างานสงกรานต์เนี่ยค่ะมันแสดงถึงวิถีความเป็นไทย คนไทยดั้งเดิมอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ถ้าเราเข้าขั้นที่เป็นหนึ่งในยูเนสโกรับรองนะคะ ก็ เป็นโอกาสดีที่คนไทยจะต้องอนุรักษ์แล้วก็รักษาวิถีวัฒนธรรมของชุมชนของชาวไทยเอาไว้งานสงกรานต์นะคะทั่วทุกทั่วประเทศไทยก็จะได้เป็นที่หนึ่งนะหนึ่งเดียวในโลกที่ให้หลายๆคนหลายๆชาติหรือต่างชาติมาแล้วก็ได้มาเรียนรู้
ก็ซึ่งเป็นประเพณีที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทุกๆคนเห็น แต่การทำแบบการกระทำต่างๆเนี่ยก็จะไม่จะไม่เหมือนกัน แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเชิดชูเกียรติเกี่ยวกับประเทศไทยได้ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยครับได้รู้จักประเพณีสงกรานต์ไทยที่เป็นแบบไทยจริง ๆ ก็คือไม่ซ้ำจากกับประเทศอื่นๆ ถึงแม้ประเทศอื่นก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์เหมือนกัน แต่ของเราก็จะมีประเพณีที่แตกต่างจากประเทศอื่น ๆ แล้วก็ถ้าได้ยูเนสโกมาก็จะเป็นที่ประจักษ์ได้แล้วว่าไทยเรามีประเพณีที่สำคัญแบบนี้ครับผม
ย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์หรือว่างานสงกรานต์วิถีไทยที่จัดขึ้นบริเวณอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์ซอยห้าเขตปทุมวันแห่งนี้ได้สะท้อนความงดงามและเอกลักษณ์ความเป็นไทยหลายอย่างเลยนะครับต่อสายตานักท่องเที่ยวทั้งผู้ที่มาร่วมชมงานและผ่านสื่อต่างๆหลายประเทศทั่วโลกที่ถ่ายทอดไปรวมถึง NBT ทู เอช ดี ของเราด้วยครับ
จากภาคอีสานครับ เซิร์งกระโปนั่นเองครับ โอ้ ลีลาอะไรจะขนาดนั้น
ครับบรรยากาศภาพรวมในงานนะครับเย็นนี้นะครับมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับบรรยากาศช่วงเย็นเหมือนที่บอกนะครับแดดร่มลมตกประชาชนมาเดินกันมากครับมีการจำลองบรรยากาศคล้ายๆกับงานวัดนะครับแล้วก็ซุ้มการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากห้าภาคมาให้ได้ชมและร่วมกิจกรรมกันกิจกรรมที่นี่ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับหากคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่แนนน้องพีท ไม่อยากไปที่คนมากคนแออัดที่นี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับเป็นสงกรานต์แบบไทยแท้ๆให้ได้ชมให้ได้สัมผัสบรรยากาศกันครับทั้งหมดคือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นจากที่นี่ช่วงเย็นนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่เฟิร์สครับ
ขอบคุณนะคะพี่เฟิร์สแม่
อืม <laughs> ถือโอกาสแอบเรียกคุณแนนว่าพี่นะ
ใช่อะค่ะแต่ว่าบรรยากาศหลาย ๆ อย่างกิจกรรมที่เมื่อสักครู่พี่เฟิร์สเอามาให้ดูเนี่ย
<laughs> ครับ
เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่
เมื่อสักครู่อะไรนะคะตำ
ตำลายกระเป๋า คือตอนแรกเนี่ยถ่ายภาพมาผมยังนึกว่าบนป้ายเนี่ยเขาสะกดผิดนึกว่าแบบทำลวดลาย
เออ ค่ะ
ปรากฏว่าพอเห็นภาพเออตำจริงๆเขาเอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยมาตำเอาใบไม้ดอกไม้เนี่ยให้เป็นเป็นลายอยู่บนกระเป๋าผ้าโอ้ไม่เคย่เห็นเลย
ใช อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นอย่างการทำว่าวเนี่ยหลาย
อืม
ๆคนอาจจะยุคยุคยุคเราเนี่ย
ครับ ครับ
สมัยเรียนเนี่ยมีมีให้ดูมีให้ทำใช่ไหมคะแต่ว่าสมัยนี้เราก็ไม่แน่ใจนะโดยเฉพาะแบบในเมืองเนี้ยจะมีสอนหรือเปล่าแต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าใครอยากจะไปเรียนรู้ไม่กักเลย
อา ใช่ อืม ครับ อืม ใช่สอนให้
ให้จดให้ก็อยากก็ทำได้เออ
ยังจดให้เลยแล้วของเขาเนี่ยก็ เป็นเหล้าว่าวแบบภาคใต้นะเพราะฉะนั้นก็จะมีความใหญ่โตสีสันหน้าตาจะมีความดุดัน
ค่ะ เออ
แล้วเน้นเรื่องจะต้องมีเสียงอ่าไม่ใช่แข่งกันแค่บินได้สูง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะต้องเสียงดังด้วยอืม
ค่ะใครอยากจะไปที่เดียวและได้สัมผัสประเพณีวัฒนธรรม ห้า ภาคไปกันได้นะคะ
ครับ
ที่
อ่า
จุฬาเนาะเอ่อ
จุฬาจอดซอยห้าอุทยานร้อยปีใช่ครับ
อุทยานร้อยปีนะคะไปเที่ยวชมกันได้